โอ้ไม่ต้องดูทีวีเลยเหรอโอ้โหจำได้ขนาดนี้เลย เก่งเกินไปแล้วมั้ง
ยิ้มด้วยนะคะคนสวยคนสวยยิ้มด้วยค่ะ ใครสวยต้องยิ้มด้วยนะคะใครอยากเป็นนางฟ้าต้องยิ้มด้วยนะคะ
ปลาไม่สนละ ข้าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เต้นอีกค่ะเต้นอีกเต้นอีกมันน้อยเกินไปค่ะ
โอ้ ขอโทษขอโทษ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  ฮัลโหล
มีอะไรให้เต้นอีกไหมคะ
ดูขอไปดูการ์ตูนก่อนนะคะ